ครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ พบกับเราครับช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบครับผม ก็ผมมีคอนเทนต์อยู่คอนเทนต์หนึ่งนะครับ FC
ทำอะไรคะ
ผมจะแกล้งไปนั่งอยู่ที่หลักของน้องเจบุญนะครับ
อ๋อ
นี่จะเอาโต๊ะอันเนี้ย
ค่ะ
จะเอาไปแกล้งน้องเจบุญ ผมโยนยาให้แกแล้วนะครับ คอยดูว่าผมจะไปนั่งอยู่หลักนี่แกจะมีปฏิกิริยายังไงนะ
ค่ะ
คอยดูนะครับ FC
อ้าวต้องดูนะคะต้องลุ้น
ไปดูกันเลยครับ คอยดูนะครับ
ไปดูกันเลยนะคะว่าแกจะเป็นยังไงเมื่อพี่ควานมาอยู่ใกล้ๆนะคะ
หญ้ากองไว้เยอะขนาดนี้จะกินไหมครับ
ก็หลังจากเก็บกวาดมูลช้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็ให้หญ้าอาหารช้าง นี่นะคะหญ้าเต็มไปหมดเลยแต่พอเห็นควานมานะคะ แกก็จะมีปฏิกิริยา
ดูครับ
ลักษณะนี้นะคะ
แกทำอะไรเนี่ยหญ้ากองไว้เต็มเลยครับดูหญ้า
หวง ตะกี้ยังกินอยู่นะคะทุกท่าน
ใช่ครับดูครับ
ตอนนี้เห็นควานมานั่งอยู่ นางไม่กินนะคะ
ทำอะไรครับ
นางไปอยู่ใกล้ๆ พ่อควานของเรานะคะ หลายใจบุญนะคะนี่ น้องสาว พี่พายแก้ว
ดูครับขนาดหญ้ากองไว้ตั้งเยอะ
เขาเป็นอะไรคะพี่ควาน
ปฏิกิริยาคืออย่างนี้คือปฏิกิริยาเป็นห่วง
เป็นห่วง
คือว่าอยากให้ควานไปไหนนะครับ
อ๋อ แสดงว่าเขามีความสุขนะที่ควานมาอยู่ใกล้เขา
ใช่ครับ ใช่ครับมีความสุขครับ
ดูหญ้านะคะหญ้ายังเต็ม
เขาชอบ ให้ผมมาอยู่ใต้ท้องเขานะครับ
อ๋อลองดูสิคะพี่ควานลองดูสิ
มานั่งดูก็ได้
คือเขาจะไม่ทำอะไรทั้งสิ้นใช่ไหม นี่นะคะ คือ น้องใจบุญนะคะเป็นช้างลูกคอกนะคะ ช้างลูกคอกที่ เราเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดเลยนะคะตั้งแต่เกิดเลย
เนี่ยตั้งแต่เกิดเลยนะครับ
เป็นช้างเชือกแรกที่เราเลี้ยงมาตั้งแต่น้องเกิดเลยนะคะ
ดูครับ เนี่ย
ตอนนี้น้องก็9 ขวบนะคะ9 ขวบกว่า
มาดูนะครับ วันนั้นเขาจะให้ผมอยู่ใต้ท้องแก
ๆอะไรลูกอะไร อะไรลูกสงสัยอะไรคะ
นี่ครับมาแล้วนี่ เริ่มกระเถิบเข้ามาแล้วครับ
แสดงว่าเขาชอบให้คนมาอยู่ใกล้เขา
เริ่มกระเถิบแล้วครับ
หาคนหยอกหรือเปล่า
ก็ อันดับหนึ่งคือความผูกพันด้วยนะครับ
ความผูกพันนะคะ
ความผูกพันนะครับเพราะว่าเราเลี้ยงแกมาตั้งแต่เล็กๆนะครับ
ค่ะ เตะกับคนอื่นอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะคะไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกคนนะคะ
ดูครับขนาด
ได้เฉพาะควานนะคะ
หญ้ากองตั้งเยอะนะครับไม่กิน
นี่
ดูแก
อาหารเต็มนะคะ
ดูเริ่มเถิบแล้วนี่เริ่มมา
แต่พอเห็นพ่อควานของเรามาก็จะมีลักษณะนี้นะคะ
เริ่มแล้วเริ่มก้าวขาแล้วครับเริ่ม
เขาอยากหยอกพ่อควานหรือเปล่า หางสวยเชียว
ไม่กินหญ้าเลยนะครับ โดดกินแล้ว หญ้าอยู่นู่นนะลูกหญ้าอยู่นู่นนะ
เล่นไปเล่นมาหิวนะคะ ส่วนด้านหลังก็เป็นคุณแม่ของน้องใจบุญนะคะ
ดูครับ
พี่แก้วก็จะอยู่ด้านหลังนู้นนะคะ
แต่เวลาเขาไม่ให้โซ่พาดผมเลยนะนี่โซ่นี่ เขาไม่ยอมให้พาดผมเลยนะครับ ดูครับปกตินี่เขาจะเดินบนโซ่พาดแต่เขาไม่
ถ้าคนอื่นไม่ได้เนาะ เขาเป็นห่วงแล้วสิคะ
นี่ครับ ไม่ยอมมาโซ่พาดผมเลยนะครับนี่ครับขนาดโซ่ตึง
นี่นะคะ
ถ้าตึง
เขาบอกว่า
โดนผมปุ๊บเขาจะถอยเลยครับ
เราเลี้ยงเข้ามานะคะคือเราก็รักเขา ความผูกพันนะคะเขาก็รักควานนะคะ เขารู้ว่าควานรักเขาเขาก็จะ
ใช่ครับ
ให้ความรัก ตอบกลับมานะคะ อย่างเราเลี้ยงอะไรก็เช่นกันนะคะเช่นหมาเช่นแมวนะคะ คือถ้าเรารักเขาเขาก็จะรักเราแบบนี้นะคะ
ดู
น้องใจบุญนะคะ
อ้อนเหมือนกันนะนี่ชื่ออ้อนเหมือนกันนะครับนี่
น้อง9 ขวบแล้วนะคะเป็นสาวแล้ว แต่เห็นพ่อควานมาก็ทำตัวเหมือนเด็กนะคะยังเหมือนเด็กอยู่เลย
ใช่ทำตัวเหมือนเด็กครับ ทำตัวเหมือนเด็กครับ
พี่แก้วเราก็เป็นหนุ่มแล้วนะคะ
ขนาด ไม่กินเลยครับแปลกมากเลยครับ
เนาะ ไม่กินเลย
ไม่กินเลยครับเนี่ย ไม่กินเลย
เป็นไรลูก อ่ะกินไปกินไป นางก็จะหยิบมากินทีละหน่อยนะคะ โอ้เหยียบพ่อลูกเหยียบนะเหยียบนะ
เหมือนจะให้โดนแต่ไม่ให้โดนนะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
นะคะ
ทีละนิดทีละหน่อย
ความผูกพันนะคะความผูกพัน
ดูครับ
คนเลี้ยงช้างนะคะ
ดูครับ ดูครับ
<laughs> ลองล้มตัวสิ ลองล้มสิเขาจะทำยังไง
ลองล้มนะ
ลองทำท่าล้มสิเขาจะทำท่ายังไง
ไม่ใช่เขาจะลองหรอ เขาจะลองเสียงดังนะไม่เอาดีกว่า
ใจบุญ ติดพ่อขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ดูครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โก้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 
ยัง
อ่ะล้มจริงๆสิคะคุณ ไอ้บุญบอกว่าพ่อทำอะไรอ่ะ
งงเลย โอ้ใจบุญ
พ่อไม่ได้เป็นไรลูกพ่อไม่ได้เป็นไรพ่อแกล้งเฉยๆ
โอเคกินยาไป ปล่อยให้แกกินเลย
มากินหญ้าเร็วมาพอควานออกมาแกจะกินไหมนะคะ
เดี๋ยวออกมาก่อนนะครับ
ดูสิแกจะกินไหมนี่พอควานออกจาก ตัวเขานะคะกินเลย อ้าวใจบุญเปลี่ยนไปอีกแล้ว
ออกมาแล้วนะครับ
โอ้ แรงด้วยกินแรงด้วย
ดู
ไม่ได้ไปไหนนะคะเพียงแต่ออกจากหลักเขาเฉยๆ
ออกให้แกกินนะครับ
กินไปลูกกินไป นะคะ ช้างพังนะคะน้องใจบุญเป็นช้างพัง เป็นน้องสาวพี่แก้วของเรานี่แหละค่ะ
ครับผม ก็ ทำเขาเรียกว่า เกิดมากับมือนะครับนี่น้องใจบุญนะครับ
เรา
ทับเองกับมือด้วยนะครับ เป็นลูกชายของพี่บัวบาน
พลายบัวบาน
พลายบัวบาน
ตอนนี้เขาอยู่ที่
ฟาร์มโชคชัยครับผม
ฟาร์มโชคชัยนะคะพ่อเขา
อยู่ที่
รูปหล่อมากเลยเนาะ
โคราชครับอยู่ที่โคราชนะครับ
เป็นช้างที่ลักษณะดีมากอีกเชือกหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเลยครับว่าจะหล่อขนาดไหนนะครับ
ค่ะพ่อน้องใจบุญนี่หน้าตาดีมากนะคะ
เดี๋ยว ใช่ครับ หล่อ smart
ถ้าเป็นพระเอกก็ณเดชน์เลย
smart เลยครับ smart เลย
ณเดชน์นะคะ
งางอนสวยเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ FC
ค่ะ
พ่อของแกครับ
ส่วนคุณแม่ของเราก็กินหญ้าอยู่ด้านหลังนะคะ
ก็ เขาเรียกว่าออกมานี่กินสบายชิวๆเลยครับ
ดูสิ
เข้าไปอีกไหม
ตะกี้ไม่กินนะคะตะกี้ไม่กินเลย
ลองเข้าไปอีกไหม
ลองไปดูสิเขาเปลี่ยนไปไหม หยุดไหม
เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูนะครับ
อาจจะเปลี่ยนไปไหมนะคะ
มันจะเปลี่ยนไหม เป็นยังไง
เข้าไปคืน ไปหาพ่อควานอีกแล้ว
ไม่ได้เรียกไม่เลยครับอยู่เฉยๆไม่เรียกเลย
จากกินอยู่นะคะ
ไม่เรียกแล้วอยู่เฉย
ใจบุญทำไมหนูไม่กินล่ะลูก เห็นพ่อมาไม่กินเลย นี่นะคะ คือวันนี้นะคะเราเอาความน่ารักนะคะ ของ น้องใจบุญมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะอีกหนึ่งสมาชิกในครอบครัวกวยอาเจียงนะคะ
ครับผม โอเค
ก็ เป็นช้างนะคะที่ลูกคอกที่เราเลี้ยงมา
ความ
ตั้งแต่แรกเกิดนะคะจนถึงปัจจุบันก็9
ใช่ครับ
ขวบกว่าแล้วนะคะ
ครับผม
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ
ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็สำหรับ
ผมยาวด้วย
ขนยาวมากเลย <laughs> ขนยาวเลยครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง กวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน ครับผมสวัสดีครับ
จูบลูกสาวหน่อยค่ะคุณพ่อจูบลูกสาวหน่อย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย เสียงด้วย
อ่า
เสียงหน่อย
เสียงหน่อยลูก
เสียงหน่อยแล้ว เสียง
โอ้
เยอะ
ย <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม